ฮัลโหลทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศ GRAMMY และ EasyLab บอกเลยว่าบรรยากาศปลายปีแบบนี้สดใสสุดๆ
เพราะทุกมุมถูกแต่งเติมด้วยความสุข และความคิดสร้างสรรค์จากทีมงานของเรา
ทั้งทีมช่วยกันตกแต่งออฟฟิศต้อนรับคริสต์มาสอย่างตั้งใจ ต้นคริสต์มาสที่สวยงาม สดใส ไฟระยิบระยับ พร้อมมุมถ่ายรูปสุด cute
แถมยังมีกลิ่นอายปีใหม่แบบไทยๆด้วยนะ
ผสมความอบอุ่นและความครีเอทีฟในแบบ Easy Lab อย่างลงตัวค่ะ
และยังมีกิจกรรมร่วมสนุกจับของขวัญเพื่อแลกของรางวัลกันด้วยนะคะ
จากพวกเราทีม GRAMMY และ EasyLab ขอให้ทุกคนมีความสุข สนุก
และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ตลอดปีใหม่นี้นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ